ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เครือข่ายคนรักต้นไม้ สานต่องานพ่อดาบวิชัย ต่อยอดท่องเที่ยวชีวภาพ ขับเคลื่อนสร้างรายได้เชิงอนุรักษ์ของชุมชนค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณวิสาหกิจชุมชนป่าครอบครัวตำบลพิมาย อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยดรวิรดาอินฉัตร สสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย นายสุภสิทธิ์จำปาวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจชีวภาพ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนหรือเบโด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนนักเรียนและเยาวชน ได้ร่วมกันคล้องมาลัยบูชารูปปั้นและอนุสรณ์สถานพ่อดาบวิชัยสุริยุทธที่ลูกหลานและหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันสร้างเพื่อแสดงความไว้อาลัยและเป็นอนุสรณ์ให้เป็นแบบอย่างแก่อนุชนคนรุ่นหลัง จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะได้ร่วมกันเปิดกิจกรรมท่องเที่ยวชีวภาพที่เบโดได้ขับเคลื่อนเพื่อสร้างรายได้จากกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ของชุมชนซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามเพื่อร่วมเล่าขานตำนานดาบวิชัยตำรวจบ้าปลูกต้นไม้กว่าสามล้านต้นโดยมีครอบครัวสุริยุทธ์ให้การต้อนรับพร้อมกับมีเครือข่ายป่าชุมชนกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มอาชีพได้มาออกร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านโดยเฉพาะอาหารขนมที่ทำมาจากลูกตาลผลิตภัณฑ์ของต้นตาลที่พ่อดาบวิชัยได้ปลูกไว้เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ก่อนที่พ่อดาบวิชัยจะมาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยในการจัดงานในวันนี้ได้จัดออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนแรกที่อยู่ภายในสวน ได้ประกอบพิธีเปิดรูปหล่อดาบวิชัย และอนุสรณ์สถานดาบวิชัย โดยทุนจากลูกหลานและเครือข่ายดาบวิชัย คนบ้าปลูกป่า สามล้านต้น ชมรมคนรักป่า คนรักต้นไม้เป็นต้น ส่วนที่สองเป็นการเปิดกิจกรรมท่องเที่ยวชีวภาพที่เบโด ได้ขับเคลื่อนเพื่อสร้างรายได้จากกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ของชุมชน ซึ่งงานวันนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้ว โดยที่ผ่านมาได้เข้าร่วมศึกษาดูงานการทำกิจกรรมท่องเที่ยวชีวภาพ พื้นที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดกระบี่ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดน่าน จังหวัดนราธิวาส จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดศรีสะเกษ การจัดมีมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเน้นสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักชุมชน พร้อมสร้างจิตอาสาในการร่วมการปลูกต้นไม้ ทั้งในพื้นที่ตนเองและที่สาธารณะมากขึ้น โดยมีต้นแบบมาจากพ่อดาบวิชัยสุริยุทธ แม้ว่าดาบวิชัยจะได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่กิจกรรมจิตอาสาในการปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวของกลุ่มต่างๆ อย่างดำเนินไปอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิด ต่างกันเพียงกายแต่ใจเดียวกัน ในการร่วมเชิดชูเกียรติพ่อดาบวิชัย ผู้ที่เสียสละทุ่มเทในการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว ซึ่งต่อมาเกิดเป็นอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว จนสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน พร้อมการท่องเที่ยวชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบทพิสูจน์ว่าการที่ชุมชนป่าครอบครัวตำบลพิมาย ที่ได้รับการสนับสนุนจากเบโด ในการทำกิจกรรมท่องเที่ยวชีวภาพมาถึง สาม ปี ชุมชนได้เกิดการเรียนรู้มีความเข้มแข็ง พร้อมต่อยอดทำกิจกรรมด้วยตัวเอง สู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกับชุมชนพิมาย ซึ่งรุ่นลูกรุ่นหลานตลอดจนชาวบ้านในชุมชน ต้องร่วมการสานต่อแนวคิดพ่อดาบวิชัย ในการยกระดับท่องเที่ยวชีวภาพ เพื่อขับเคลื่อนพร้อมสร้างรายได้เชิงอนุรักษ์ให้แพร่หลายต่อไป นางมัสริน อังเกเรอร์ ลูกสาวพ่อดาบวิชัยเปิดเผยค่ะว่า ในฐานะที่ตนเป็นคนคุ้นเคยคุ้นชิน มาตั้งแต่เด็ก มันทำให้เราปลูกฝังเป็นจิตวิญญาณ จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยทำไปไม่รู้สึกว่าแปลก ด้วยการเริ่มต้นที่ตนเองก่อน แล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ทำให้ถึงที่สุด และหากมีคนสนใจ วันหนึ่งพวกเขาก็จะมาหาเราเอง ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเราหรือโลกได้รับผลประโยชน์จากทรัพยากรที่พ่อได้สร้างไว้ ทำให้ทุกคนได้เกิดแรงบันดาลใจได้ในตัวโดยปริยาย โดยเราไม่ต้องไปบอกอะไรเพิ่ม ซึ่งกลุ่มเครือข่ายของวิสาหกิจ พอถึงเวลาเขาก็จะมารวมตัวกันเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆ ซึ่งเราก็ทำด้วยความเข้มแข็ง และยืนยันแน่วแน่ว่าจะสานต่อปณิธานของพ่อดาวิชัยต่อไป และมีความมุ่งมั่นว่าจะปลูกต้นไม้ต่อไป ทำเป็นกิจวัตรตามฤดูกาล ช่วงแรกก็จะเป็นฤดูเก็บเม็ด พวกเราก็จะออกเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วนำมาเพาะที่สวนที่ท้ายบ้าน พอถึงฤดูฝนเราก็จะนำไปปลูก ซึ่งจะมีโอกาสรอดของต้นไม้เพิ่มมากขึ้น และเราก็จะติดตามดูแลบำรุงไปเรื่อยๆ นี่คือปฏิญาณของพ่อที่ได้ปลูกต้นไม้ไว้โดยไม่หวังอะไร หวังเพียงว่าทุกต้นที่ปลูกรอดก็พอ นอกจากนี้ทางครอบครัวคุณพ่อดาวิชัยสุริยุทธโดยลูกหลานยังได้มอบรถเก้าอี้อาบน้ำผู้สูงอายุ ให้กับครอบครัวที่มีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อดาวิชัยอีกด้วย โดยมีนายทิวารุงแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษและนายอุดมโพชัยครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ค่ะ วันพ่อแห่งชาติ วันชาติ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าชาวอำเภอกันทรลักษณ์ร่วมน้อมรำลึกถึงเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมอบเกียรติบัตรพ่อดีเด่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาค่ะ ณ บริเวณหอประชุมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอกันทรลักษณ์เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีข้าราชการจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าและประชาชน ร่วมนำสิ่งของต่างๆมาใส่บาตรเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษณ์ โดยนางมนวิภาโบจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษณ์พร้อมคณะกรรมการได้คัดเลือกผู้มีคุณสมบัติรับเกียรติบัตรพ่อดีเด่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ที่มีคุณสมบัติประกอบด้วย มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นครอบครัวที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่แตกแยก บุตรธิดาประกอบอาชีพสุจริต และเป็นพลเมืองดี เป็นผู้ประพฤติและปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นต้น จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ภายในหอประชุมอำเภอกันทรลักษณ์ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน คณะกิ่งกาชาด ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์ สภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษณ์ ทหารตำรวจ ได้ร่วมถวายพานพุ่มดอกไม้ ต่อด้วยนายพรชัยวงศ์งามนายอำเภอกันทรลักษณ์ ประธานในพิธี วางพานพุ่มดอกไม้สดสีเหลืองนำกล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพิธีถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ด้านสโมสรโรตารี่กันทรลักษณ์มอบรถเข็นวีลแชร์ เจ็ดสิบห้า คันให้กับเด็กผู้พิการผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้มีการจัดการประชุมประจำเดือนของทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของภาครัฐ และเพื่อรับฟังปัญหาจากผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในการดูแลประชาชน พร้อมจัดพิธีรับมอบรถวีลแชร์จากสโมสรโรตารี่กันทรลักษณ์ โดยได้นำมามอบให้กับอำเภอกันทรลักษณ์ส่งต่อไปยังเด็กผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิง ผู้พิการและผู้ป่วยจำนวน เจ็ดสิบห้า คัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มทหนึ่ง พร้อมด้วยนายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอกันทรลักษณ์ ร่วมเป็นประธานรับมอบ พร้อมหน่วยงานภาครัฐ สาธารณสุขอำเภอ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนผู้พิการ รับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์และเพื่อส่งมอบต่อ นางอวยพรแก้วจารนัย นายกสโมสรโรตารี่กันทรลักษณ์เผยค่ะว่า การมอบในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากโครงการแพทย์อาสา และรถเข็นคนพิการของสโมสรโรตารี่กรุงเทพสยามิน และสโมสรโรตารี่อุดมสุขภาค สามสามห้าศูนย์ อาร์ ไอ สนับสนุนร่วมกับสโมสรโรตารี่ในภาค สามห้าสองสาม อาร์ ไอ ประเทศไต้หวัน โดยดอกเตอร์โกดอนทำโครงการร่วมกัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รถเข็นวีลแชร์นี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้ผู้ได้รับมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีชีวิตประจำวันสะดวกมากขึ้น ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย แล้วก็ยังสามารถช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพร่างกาย และการเข้าสังคมด้วย ช่วยลดโอกาสเกิดแผลกดทับ ที่เกิดจากการนั่งผิดท่า การยึดตัวของกล้ามเนื้อเส้นเอ็น และเนื้อเยื่อต่างๆด้วยค่ะ และชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับเครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงอำเภอขุขันธ์กลุ่มโรงเรียนปลือคันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคมค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านปลือคัน ตำบลปลือคัน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายทิวารุงแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ ประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดล นายเจตจิต สัมพุทธานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลือใหญ่ นายอุดมโพชัย ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายจารึกวงชัยภูมิ ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายจำเนียนสัมพุทธานนท์ ครูผู้นำทางจิตวิญญาณของตำบลปลือคัน นายศีมปลือปลาก อดีตกำนันตำบลปลือใหญ่ นายไพศาลพันภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือคัน ประธานกลุ่มโรงเรียนปลือใหญ่ นายประวิทย์อยู่ยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะขาม ผู้ประสานงานโครงการ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลปลือคัน ได้นำคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง พ่อค้าประชาชนและชาวตำบลปลือใหญ่ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติไทย วันพ่อแห่งชาติ วันดินโลก ห้า ธันวาคมโดยมีพระครูโสธิขันธคุณเจ้าอาวาสวัดตาเบาะเกตมงคล เจ้าคณะตำบลปลือใหญ่ พระครูสุวรรณอุทัยดิษฐธรรมยุทธวัดปลือใหญ่ เจ้าคณะตำบลไผ่พัฒนานำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ออกรับบิณฑบาต นายอาทิตย์จันดีรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือใหญ่กล่าวค่ะว่าตำบลปลือคานมีโรงเรียนทั้งหมด หก โรงเรียน เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเรากำลังเคลื่อนเข้าสู่ชุมชนให้เป็นตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง สำหรับข้อต่างในข้อเหมือนของตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงคือ ประชาชนทุกหมู่บ้านที่นับถือศาสนาพุทธต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้าครบทุกคน ทุกหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ถวายพระคุณเจ้า ให้อสมนำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ หรือผู้ตกเกณฑ์จปท สนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน ศูนย์เด็กและโรงเรียน งดเครื่องดองของเมาทุกชนิดในวันพระ และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ รั้วดมได้ รั้วพูดได้ และรั้วมั่นคงแข็งแรง กล้วยหนึ่งหน่อ ไผ่หนึ่งกอ มะละกอหนึ่งต้น ด้านนายจารึกวงชัยภูมิ ครูผู้ทรงคุณวุฒิของสังคมกล่าวค่ะว่า ตนได้หารือกับผู้บริหารโรงเรียน ผู้นำชุมชน ได้ตกลงร่วมกันว่า วันศุกร์ที่หนึ่งของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านมะขามร่วมกับชุมชน จะทำบุญตักบาตรที่วัดปลือคันตะวันตก วันศุกร์ที่สองของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านปลือคันร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนบ้านปลือคัน ศุกร์ที่สามของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านปลือใหญ่ร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงเรียนบ้านปลือใหญ่ โรงเรียนทับทิมสยามศูนย์สี่ร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนทับทิมสยามศูนย์สี่และวันศุกร์ที่สี่ของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านหลักร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนบ้านหลัก ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ต้องขอขอบคุณนายภัทรศักดิ์มนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือใหญ่ นางปดารัตน์วงชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อสพป ยี่สิบห้า นายประวิทย์อยู่ยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะขาม นายแสงอรุณดวงใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลัก นายสุภักดิ์วงแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือคัน ที่นำนักเรียนเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเอง หน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ฮะก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย